สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในรอบนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนไปรับของฟรีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นฮูดอันนี้เลยนะคะ แล้วชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นทรงผมสีดำอันนี้เลย ชิ้นที่3นะคะ ทุกคนก็จะเป็นทรงผมสีชมพูอันนี้ ชิ้นที่4นะคะ ทุกคนก็จะเป็นทรงผมยาวอันนี้เลย แล้วก็จะมีทรงผมผู้ชายอีกนะคะ พอดีว่าไม่มีรูปค่ะ ให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย ทุกคนเห็นชื่อแมปก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง คือทุกคนต้อง AFK อยู่ในแมปนะคะทุกคน โดยใช้แต้มดาวนะคะ เพื่อมาแลก UGC UGC ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อันที่ถูกที่สุดนะคะทุกคนก็ใช้ทั้งหมด 95,000 ดาวนะคะทุกคน วิธีการได้ดาวของแมปนี้ก็คือทุกคนต้อง AFK อยู่ในแมปนะคะทุกคน 1 วิเท่ากับ 1 ดาวนะคะ ถ้าทุกคนอยากได้ฮูดนะคะทุกคน ทุกคนต้องอยู่ในแมปทั้งหมด 26 ชั่วโมงนะคะทุกคน อันนี้เราไปคิดมาให้แล้วนะคะ ถ้าทุกคนเข้ากลุ่มทุกคนก็จะได้โบนัสเพิ่มด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ทุกคนรีบไปเก็บเลยนะคะ ก่อนที่ของมันจะหมดนะ